พระหนุ่มรูปใหม่ชื่อว่าอดุลได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดใต้ถุนกุฏิวัดหลังเก่าที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติยาวนานแต่ปัจจุบันมีพระจำวัดอยู่เพียงไม่กี่รูปในวันแรกที่อดุลลงมือทำความสะอาดใต้ถุนวัดเขาเดินสำรวจรอบบริเวณอย่างรอบคอบพบสิ่งของเก่ากระจัดกระจายรวมถึงหม้อดินใบหนึ่งที่ตั้งอยู่มุมลับตาอดุลสังเกตเห็นว่าหม้อใบนี้ถูกพันด้วยผ้ายันสีดำจางๆรอบตัวหม้อดูเหมือน จะมีความเก่าแก่แต่ยังคงสภาพดีแม้หม้อจะมีคราบเถ้าดำเกาะทั่วทั้งใบอดุลรู้สึกถึงความแปลกประหลาดในใจเขาตัดสินใจแกะผ้ายันพันรอ บ้อหม้อออกอย่างช้าๆด้วยความระมัดระวังเมื่อผ้ายันถูกคลี่ออกอดุลพบภายในหม้อมีเศษเล็บมือแห้งกรัง และเส้นผมมนุษย์พันกันเป็นก้อนเล็กๆอดุลใจหายวูบ ในขณะที่มือของเขาเริ่มเย็นเฉียบอย่างบอกไม่ถูกในขณะที่เขากำลังจะเก็บหม้อกลับไว้ที่เดิมเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นจากในความเงียบเสียงนั้นพูดว่าอย่าถอดเสียงนั้นเหมือนมาจากลมพัดผ่านซอกผนังใต้ถุนวัดทำให้อดุลสะดุ้งเฮือกและยกมือขึ้น เกือบจะพันผ้ายันกลับคืน ดังเดิมแต่ก็ไม่อยากทำอะไรผิดพลาดอดุลรีบรวบผ้ายันขึ้นมาและวางหม้อดินใบเก่าไว้ในมุมมืดใต้ถุนวัดด้วยใจที่ เต้นแรงเขารีบเดินกลับกุฏิด้วยความรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ยังพยายามไม่แสดงอาการออกมาในคืนแรกที่อดุลกลับมาพักในกุฏิของตัวเองเสียงกระซิบประหลาดจากใต้ถุนกลับดังขึ้นอีกครั้งแผ่วเบาแต่ชัดเจนเหมือนเรียกชื่อของเขาชื่ออดุลซ้ำไปซ้ำมาเสียงนั้นสร้างความสับสนและหวาดกลัวในใจของพระหนุ่มเขาหยิบพระคัมภีร์ขึ้นมาสวดมนต์เพื่อข่มความกลัวเสียงสวดมนต์ที่เขาสวดตอบกลับเสียงกระซิบกลับกลายเป็นเสียงสวดมนต์กลับหัวเบาๆยังไม่หยุดยั้งเสียงนั้นดังก้องกังวานไปทั่วกุฏิ และสร้างความสั่นสะเทือนในอากาศรอบตัวอดุลจนเขาต้องหยุดชะงักด้วยความหวาดกลัวจนรุ่งเช้าอดุลนอนไม่หลับทั้งคืนเต็มไปด้วยภาพและเสียงประหลาดในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบและความรู้สึกไม่สบายใจที่ยังคงอยู่ติดตัวเขาไปตลอดวันถัดมาอดุลพยายามเลี่ยงที่จะเข้าไปใกล้ใต้ถุนวัดแต่เมื่อมีงานต้องใช้พื้นที่ทำความสะอาดเขาก็ต้องกลับลงไปอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาพกไฟฉายและจุดธูปเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่รู้จักแม้ว่าจะมีความกลัวอยู่ในใจอดุลก็เดินเข้าไปใกล้หม้อดินใบเก่าพร้อม อมกับพยายามไม่สนใจเสียงกระซิบที่แผ่วเบาในหัวใจของเขาเขารู้ดีว่าที่นี่มีบางสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจและความลึกลับใต้ถุนวัดนี้จะไม่ปล่อยให้เขาอยู่สงบอย่างแน่นอน เสียงกระซิบในยามดึกเริ่มดังขึ้นอีกครั้งหลังจากคืนแรกที่อดุลพบหม้อดินใบเก่าในใต้ถุนวัดทุกคืนเสียงนั้นจะเริ่มดังขึ้นราวกับลมพัดผ่านซอกไม้แล้วค่อยๆขยายเป็นเสียงเรียกชื่อของเขาเองชื่ออดุลซ้ำๆเหมือนมีใครอยู่ใกล้แต่ไม่เห็นหน้าคนเรียกเสียงแผ่วเบานั้นไม่เคยหยุดทำให้อดุลรู้สึกหวาดหวั่นแต่ก็ยังไม่กล้าเล่าเรื่องราวนี้ให้ใครฟังกลัวจะถูกหัวเราะเยาะหรือถูกเข้าใจผิดพระหนุ่มพยายามหาทางจัดการกับเสียงลึกลับนี้ด้วยการสวดมนต์แต่เสียงสวดกลับหัวที่ดังขึ้นในกุฏิก็ยิ่งทำให้เขาสับสนจนบางคืนแทบจะไม่ได้นอนเสียงสวดมนต์กล ฮับหัวค่อยๆดังขึ้นจนกลายเป็นจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอเหมือนกำลังแกล้งข่มขวัญใครสักคนอดุลพยายามลุกขึ้นมาสวดมนต์ตอบโต้แต่เสียงสวดกลับหัวก็เหมือนจะเร็วยิ่งขึ้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นเขาจะรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่มีใครเลยเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขาทำให้อดุลต้องลุกออกไปเดินรอบกุฏิกลางดึกเพื่อหาต้นตอแต่ก็ไม่พบอะไรนอกจากความเงียบและความว่างเปล่าในคืนหนึ่งอดุลตัดสินใจนำไฟฉายและธูปเทียนออกไปที่ใต้ถุนวัดพร้อมกับหม้อดินใบเก่าที่เขาเก็บไว้อย่างลับๆเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจเสียงกระซัก นิบและเสียงสวดมนต์กลับหัวที่ทำให้เขาไม่สงบจิตใจอดุลจุดธูปแล้วสวดมนต์เงียบๆหวังจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่เสียงสวดกลับหัวกลับดังขึ้นจากทุกทิศทางเหมือนมีคนหลายคนสวดพร้อมกันแต่คำสวดเหล่านั้นกลับกลับหัวและสลับคำกันจนฟังไม่รู้เรื่องอดุลรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยเสียงที่ชวนหวาดกลัวแต่ก็ต้องตั้งสติ และพยายามหาทางแก้ไขในวันถัดมาอดุลพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับหม้อดินใบเก่าที่พบในใต้ถุนวัดจากพระผู้ใหญ่และคนในชุมชนแต่ไม่มีใครรู้ที่มาหรือประวัติของหม้อใบนี้แม้แต่ผ้ายันที่พันรอบหม้อก็ไม่เคยมีใครพูดถึงอดุลเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบางสิ่งที่ลึกลับ และไม่ควรยุบ งงแต่เสียงกระซิบและเสียงสวดกลับหัวก็ยังคงตามหลอกหลอนทุกคืน ทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าและเก็บกดความกลัวเอาไว้ในใจเพียงลำพังความเงียบและความโดดเดี่ยวกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่อดุลไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในที่สุดอดุลก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเสียงเหล่านี้มาจากไหนและต้องการอะไรจากเขาเสียงกระซิบที่แผ่วเบาว่าอย่าถอดยังคงวงเวียนอยู่ในหัวใจและทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องโดยสิ่งที่มองไม่เห็นในยามค่ำคืนที่ยาวนานใต้ถุนวัดแห่งนี้ จะยังคงเก็บความลับไว้และไม่เคยปล่อยให้ใครได้หลับอย่างสงบอีกต่อไป เสียงสวดมนต์กลับหัวในกุฏิเริ่มชัดเจนขึ้นทุกคืนจนอดุลแทบทนไม่ไหวเสียงที่เคยแผ่วเบาเหมือนลมพัดผ่านกลับกลายเป็นเสียงที่ดังขึ้น เรื่อยๆเหมือนมีคนสวดมนต์อยู่ใกล้ๆเขาแต่ทว่าคำสวดเหล่านั้นกลับถูกอ่านกลับหัวจนฟังแล้วรู้สึกผิดเพี้ยนจนใจสั่นทุกครั้งที่เสียงนั้นดังก้องในห้องอดุลพยายามใช้พระคัมภีร์สวดมนต์ตอบโต้แต่ก็เหมือนไม่ได้ผลเสียงสวดมนต์กลับหัวกลับดังและเร็วยิ่งขึ้นเหมือนท้าทายเขาให้หวาดกลัวอดุลรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยพลังลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้บางคืนเขาเห็นภาพเงาคล้ายคนลางๆเคลื่อนไหวผ่านมุมห้อง งอแต่เมื่อหันไปดูภาพนั้นก็หายไปเหมือนความฝันที่เลือนรางอดุลพยายามไม่ปล่อยให้ความหวาดกลัวครอบงำแต่หัวใจกลับเต้นแรงทุกครั้งที่เสียงสวดมนต์ดังขึ้นเขายังสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่เสียงสวดมนต์กลับหัวดังขึ้นจะมีรอยขีดข่วนเล็กๆปรากฏขึ้นบนหม้อดินใบเก่าที่วางอยู่ใต้ถุนรอยขีดข่วนนั้นเหมือนถูกเขียนด้วยของมีคมเป็นเส้นบาง หาแต่ไม่เหมือนลายมือมนุษย์แต่กลับดูเหมือนสัญลักษณ์ลึกลับ ที่ไม่มีใครเข้าใจอดุล จึงเก็บหม้อดินมาไว้ที่กุฏิ และพยายามศึกษารอยขีดข่วนอย่างละเอียดเขาใช้แว่นขยายและถ่ายภาพเก็บไว้แต่ยิ่งศึกษากลับยิ่งรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในหม้อดินใบนี้เหมือนมันมีชีวิตและคอยจับตามองเขาอยู่ตลอดเวลาอดุลพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่จินตนาการแต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็ยังคงก่อตัวในใจไม่หยุดบางคืนเขาได้ยินเสียงก้องในห้องเหมือนเสียงสวดมนต์รวมกับเสียงหัวเราะประหลาดที่แทรกเข้ามาอดุลรู้สึกเหมือนถูกหลอกหลอนด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็ไม่ กล้าเล่าเรื่องราวนี้ให้ใครฟังกลัวจะถูกเข้าใจผิด หรือถูกกล่าวหาว่าเสียสติในคืนหนึ่งเมื่อเสียงสวดมนต์กลับหัวดังก้องขึ้นสูงสุดอดุลตัดสินใจหยิบหม้อดินขึ้นมาดูอีกครั้งเขาพยายามสัมผัสอย่างระมัดระวังและพบว่ารอยขีดข่วนบนหม้อเหมือนจะเรืองแสงอ่อน หาเป็นสีแดงคล้ายเลือดที่สดใหม่หมอดุลใจเต้นแรงและรู้สึกถึงแรงดึงดูดลึกลับบางอย่างที่ทำให้เขาต้องการค้นหาความจริงให้ได้ถึงแม้จะรู้สึกกลัวแต่เขาก็ยังไม่ละทิ้งความหวังว่าจะมีคำตอบที่ชัดเจนถึงที่มาของเสียงสวดมนต์กลับหัวและหม้อดินใบนี้ในที่สุดอดุลตัดสินใจที่จะใช้เวลาทั้งวันในการค้นคว้าข้อมูลจากตำราพุทธศาสตร์และวัตถุโบราณในห้องสมุดวัดเพื่อหวังว่าจะพบเบาะแสบางอย่างที่ช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องลึกลับนี้มากขึ้นเสียงสวดมนต์กลับหัวยังคงก้องกังวานในกุฏิราวกับรอคอยคำตอบจากเขาอดุลรู้ดีว่าความลับใต้ถุนวัดนี้ไม่ใช่เรื่อง องค์ธรรมดาและเขากำลังถูกดึงเข้าไปในโลกที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พระหนุ่มอดุลตัดสินใจกลับไปที่ใต้ถุนวัดอีกครั้งเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับหม้อดินใบเก่าเขานำไฟฉายกับธูปเทียนไปด้วยความระมัดระวังรอบใต้ถุนเต็มไปด้วยซากไม้เก่าและเศษใบไม้แห้งอดุลค่อยๆเดินสำรวจพื้นที่รอบหม้อดินซึ่งยังคงตั้งอยู่ในมุมเดิมใต้หม้อมีเศษกระดาษเก่าพร้อมลวดลายและตัวหนังสือที่เขียนด้วยหมึกจางๆอดุลหยิบกระดาษนั้นขึ้นมาอ่านอย่างช้าๆเนื้อหาบนกระดาษเป็นคำสวดมนต์แปลก หาที่ถูกเขียนกลับหัวพร้อมกับบันทึกเหตุการณ์ฆาตกรรมลึกลับที่เกิดขึ้นในวัดเมื่อสิบปีที่แล้ว อดุลอ่านแล้วรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่ควรเปิดเผยเขาพบว่าผู้ถูกฆาตกรรมเป็นชายคนหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวข้องกับวัดนี้มาก่อนแต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้ในชุมชนอดุลรู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัวเมื่ออ่านบันทึกนั้นเขาพบคำเตือนว่าไม่ควรถอดผ้ายันพันรอบหม้อดินเด็ดขาดเพราะจะปลุกบางสิ่งที่ไม่อาจควบคุมได้อดุลนึกถึงเสียงกระซิบที่เคยได้ยินและเสียงสวดมนต์กลับหัวที่ยังคงดังอยู่ในกุฏิทุกคืนความกลัวและความสงสัยผสมปนเปกันจนเขาตัดสินใจเอ ก็บกกระดาษและหม้อดินกลับมากุฏิ พร้อมกับปิดผ้ายันพันหม้อดินให้แน่นขึ้นอีกครั้งเขาตั้งใจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกแต่ความสงสัยยังคงกวนใจอดุลไม่อาจนิ่งนอนใจได้ในคืนถัดมาเสียงสวดมนต์กลับหัวดังขึ้นอย่างแรงจนกุฏิเสียงนั้นก้องกังวานเหมือนมีคนหลายคนสวดมนต์พร้อมกันอดุลรู้สึกเหมือนถูกลากเข้าไปในฝันร้ายภาพเหตุการณ์ฆาตกรรมในอดีตค่อย ฮ่าฮ่า ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขาเป็นภาพชายคนหนึ่งถูกล้อมรอบด้วยผู้คนในชุดคลุมดำและเสียงสวดมนต์ที่อ่านกลับหัวพร้อมกับเสียงกระซิบคำเตือนอดุลรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์นั้นและเสียงสวดมนต์กำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ถูกเก็บซ่อนไว้เขาเผลอร้องขอให้เสียงนั้นหยุดแต่กลับได้ยินเสียงหัวเราะที่เย็นชาและลึกลับตอบกลับมาแทนในเช้าวันรุ่งขึ้นอดุลพยายามหาเบาะแสเพิ่มเติมจากพระผู้ใหญ่ที่วัดแต่ก็ได้รับคำตอบเพียงว่าเรื่องนั้นเป็นอดีตที่ไม่ควรพูดถึงและให้ทำใจสงบอนรู้ว่าความจริงที่เขาเจอมีอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าที่ เขาคิดและอาจเป็นอันตรายหากล่วงรู้มากเกินไปเขาตัดสินใจที่จะเก็บความลับนี้ไว้กับตัวเอง และพยายามรักษาความสงบ ในจิตใจแม้ว่าเสียงสวดมนต์กลับหัวและเสียงกระซิบจะยังคงตามหลอกหลอนเขาในทุกค่ำคืนก็ตาม คืนหนึ่งเสียงสวดมนต์กลับหัวดังสนั่นในกุฏิจนอดุลแทบทรุดตัวลงกับพื้นเสียงนั้น เหมือนทะลุผ่านผนังและก้อนอิฐเข้าไปถึงข้างในจิตใจของเขาเองเสียงกระซิบที่เคยแผ่วเบากลายเป็นเสียงหัวเราะเย็นชาที่ชวนขนลุกอดุลรู้สึกเหมือนถูกล้อมรอบด้วยเงาดำ ที่ไม่มีตัวตนซึ่งล่องลอยไปมาในห้องเขาพยายามลุกขึ้น แต่เหมือนมีแรงบางอย่างกดทับไว้ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้ทุกครั้งที่เสียงสวดมนต์กลับหัวดังก้องขึ้นร่างกายของเขาจะรู้สึกชาเหมือนถูกจับจ้องจากสิ่งที่มองไม่เห็นในขณะที่เสียงหัวเราะก้องกังวานรอบตัวอดุลเห็นเงาคล้ายคนลางๆเคลื่อน ในไหวผ่านมุมห้องแล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอกเขาปวดหัวรุนแรงและรู้สึกเหมือนเวลาในกุฏิได้หยุดนิ่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในที่สุด อดุลตัดสินใจรวบรวมความกล้าเดินไปยังมุมห้องที่วางหม้อดินใบเก่าที่พันผ้ายันไว้อย่างแน่นหนาเมื่อเขาเข้าใกล้เสียงสวดมนต์กลับหัวเริ่มเบาลงจนแทบจะเงียบสนิทอดุลยกมือแตะหม้อดินด้วยความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนได้รับพลังบางอย่างแต่ก็ยังรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ซ่อนอยู่ภายในหม้อใบนี้ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้งชัดเจนและดังขึ้นเสียงพูดอย่างช้าๆแล พระเย็นชายอย่าถอดอย่าถอดเสียงนั้นทำให้ใจของอดุลสั่นไหวแต่เขากลับไม่รู้สึกกลัวเหมือนครั้งก่อนราวกับว่าความหวาดกลัวถูกแทนที่ด้วยความเข้าใจบางอย่างเขารู้ว่าหม้อดินใบนี้เป็นที่เก็บบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิดเผยและเสียงสวดมนต์กลับหัวคือการเตือนให้รักษาความสงบ และไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกต่อไปอดุลวางหม้อดินอย่างระมัดระวังแล้วเดินออกจากมุมใต้ถุนวัดเขาตัดสินใจย้ายไปจำวัดในกุฏิหลังใหม่ที่ห่างจากใต้ถุนนั้น เพื่อหนีเสียงลึกลับและความหวาดกลัวที่ไม่เคยจางไปในคืนสุดท้ายก่อนจากวัดเสียงสวดมนต์กลับหัวดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับเงียบลงอย่างรวดเร็วเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างยอมรับความเงียบสงบอดุลลุกขึ้นยืนมองไปยังประตูวัดด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังว่าเสียงเหล่านั้น จะไม่กลับมาหลอกหลอนอีกต่อไปแม้จะรู้ว่าความลับใต้ถุนวัดนี้จะยังคงอยู่ต่อไปไม่ว่าผ่านไปนานเท่าไรอดุลเชื่อว่าการไม่ยุ่งเกี่ยวและการเลือกที่จะอยู่สงบคือทางเดียวที่จะทำให้เขาหลีกหนีจากเงาที่ติดตามอยู่เบื้องหลังตลอดไป